ตัวนี้เลย อันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเวลาโป๊ในในร่องนะครับ โป๊ยังไงเพราะว่าในร่องมันจะมีรูนะครับเป็นรอยต่อของไม้อะมันไม่ได้ไม้ชิ้นเดียวเนาะ อันนี้ผมผมทำเป็นตัวอย่างสาธิตนะพอดีประตูผม ไม่มีครับ ผมใช้ตัวนี้ทำให้ดูแล้วกัน เวลาลงในร่องปกติไม้นะด้านหน้าเราก็พีตามปกติ ใช่ไหมครับแล้วก็พีเหมือนกันนะ นะครับพี นี่นะครับเราก็พีตามปกติคือด้านหน้านี่ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม้นี่ผมไม่ได้ขัดเลยนะผมพีเลย อันในร่องเนี่ยถามว่าทำยังไงก็มือรูดครับผม มือรูดเลย การพีนะครับ สีโป๊มันออกแบบมาให้เหลวนะครับ เพื่อให้ขัดง่ายแล้วก็พีง่ายนะครับ ในร่องแล้วก็รูด ตรงขอบนี่ก็ต้องรูดด้วยนะครับ ตรงขอบเนี่ยนะครับ ขอบกรอบกรอบของมันนะครับรูดที่เป็นเส้นนี้ เนื่องจากสีโป๊มันเหลวนะครับ เราอาจจะต้องมีการยุบตัวเยอะกว่าสีโป๊ที่เหนียวเหนียวนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ ขูดนะครับขูดแบบนี้ นะครับ ขูดแบบที่ผมดูนะครับ จับเกียงอย่างนี้นะครับ ขูดออก ขูดออกอย่างนี้นะครับ อย่าให้เป็นก้อนนะครับ ถ้าเป็นก้อนแล้วมัน เวลามันแห้งมันจะร้าว นะครับ ขูดออกให้เรียบร้อย ก็คือนี่คือการพีเซียนนะครับ นะครับขูดออกให้เรียบร้อย ตรงมุมนี้ต้องแต่งมันนะครับ แต่งอย่างนี้ ตรงมุมนะครับต้องแต่งนะครับ ถ้าไม่แต่งมันจะเป็นรูนะครับ เพราะไม้เราเป็นไม้ปะนะครับ นะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้แห้ง นี่ครับ ลองดูในร่องนะครับ เต็มหมดทุกร่องนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นก้อนนะครับ มันจะ ก็คือเราจะแต่งให้มันได้เหลี่ยมฉากเลย แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งเราก็จะมาขัดอีกทีนึงนะครับ ถ่ายไว้ตรงนี้เลย นี่ครับ ให้มันได้อย่างนี้ นี่ครับ งานนี้ที่ที่ ที่ ถูกต้องนะครับ ก็คือเรามือลูบเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องใช้เกียร์ตัวนี้นะครับ วางอย่างนี้ด้วยแล้วก็ลูดด้วยนะครับ โอเคครับ